สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วตกแรงเมนูนะครับ เสี่ยวเมนูเก้านะครับ จากเมื่อสวยนี้นะ เสี่ยวมาแปลงโสมนี่กินโบเบิร์ดนะครับ กินโบเบิร์ด จากเทียบพี่ซอน ผมเยี่ยมผสมกัน ไม่ได้เทียบที่แปลงเป็นโยยนะครับโยยไก่โยยไก่ ผมไปตลาดไม่ไก่เหลือนะครับ อันนี้ก็กินโบเบิร์ดจะเบิร์ดแล้วที่ถึงเศร้าที่แล้วแหละ นี่นะครับ สูตรฉบับเด็กหอนะครับ อุปกรณ์บ่ครบแน่นอน เดี๋ยวผม ที่ เฮ็ดไปแบบให้มันได้กินนะคิดฮอดบรรยากาศบ้านหอเนาะมาอยู่หอแล้วไม่ได้เฮ็ดอย่างนี้ เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บอันนี้ออกไป ครับใส่ไก่ลงไปนะครับผมแล้วก็จะมีใบมะกรูด แล้วก็ข่านะครับเอาแบบสูตรฉบับอันเด็กห่อแบบฟ้าวกินนะผมเป็นฟ้าวกินอุปกรณ์บ่ครบคืออยู่บ้านนอกเขาเนาะ แล้วก็กระเทียม ไป ตะไคร้โอ้กระเทียมสันพริกกระเทียมกับพริกไป แล้วก็เครื่องปรุงโดยมีอะไรนะครับมีใส่พริกไทยป่นลงไป ตึ๊บๆเราไปถามซื้ออัน นี้นะครับไอ้ผงกะหรี่มันก็คือบ้านผมนะ นี่ครับอันนี้เป็น ชุดไม้พะโล้นะครับมีไส้ตั้งแต่ไม้ กับดอกเห็ดลงไปจะได้หอมๆแต่หัวละพาก็ยังบ่ซื้อนะครับเพราะว่าประหยัดเงินประหยัดเงินนะสุดประหยัดกินอันเก่านี่นะครับผม ประหยัดเงินนะครับ เราไม่ต้องเปลืองตังค์นี่5 บาทนะครับ เป็น ผงกะหรี่นะครับ นี่โยยในขาดก็ได้ แล้วก็กะปิก็บ่มีนะครับกระเทียมดองก็บ่มีผมที่ใส่สูตรแบบเอาตัวรอดเอาตัวรอด ใส่ไอ้นี่ใส่ไอ้นี่ ไป ปั๊บ ใส่เยอะไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันจะขมพอ ไปก่อน กินแล้วก็ปรุงรสเลยครับผม บ่มีอย่างใส่ซอสหอยไป ตึ๊บ แล้วก็ เกี๊ยวนี่นะครับ สุดประหยัดอยู่หอ เสือน้อยๆเครื่องปรุง ดีนะนี่ครับเขาบ่มีไอ้กระเทียมดองครับผมมีใส่เป็นน้ำตาลแทน น้ำตาลแทนนะครับผม ลบไป กระเทียมดองมันที่หวานนะใส่น้ำตาลไปจักหน่อย เดี๋ยวน้อยไป ใส่อีก กาปริมาณบ่ได้ สูตรหยอยนะครับสูตรหยอยคนไทยเมืองไทยเมือง ไอ้หนุ่มเมืองเลยนะครับต้องจัดการคนนี้นะครับ แล้วก็ชูรสชูรสชูรส เอาแบบรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วทันใจ ใส่หลายแสบหลายเลยครับเด้อบ่ใส่ก็บ่แสบเลย มัดเราไปใส่ตู้เย็นไว้นะครับตู้กับข้าวไม่มีนะครับอยู่ที่นี่ โอเค เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ แล้วก็ นะครับของเก่าเขา บ่ต้องยานเก็บทองครับลูกเขาลูกคนปลา ลงไป นี่ไปกินทำอย่างอื่นเรามันลูกคนป่าเราต้องกินได้ง่ายนะครับ เราเนี่ย คนให้เข้ากันนะครับจุดเตาไฟกับแก๊สอยู่ไหนกับไฟอยู่ไหนล่ะครับ นี่นะครับผม โอ้โหไม่เนี่ย คั่วให้มันสุกคั่วให้มันหอมนะครับ หยอดน้ำก่อนแม่นะ ดับคาวครับดับคาวก็ดับแรกดับคาว คั่วให้มันสุกคั่วให้มันหอมนะครับคั่วไปเรื่อยๆ เอาคั่วให้มันสุกก่อนนะครับ จะออกมาหน้าตาเป็นหยอยป่ะครับเพื่อน หยอยสูตรบ้านผือนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับผมสูตร เป็นเมนูที่ดังประจำอำเภอบ้านผือ ย้อยหมูนะครับย้อยหมูนี่ผมเป็นมีไก่มาครับ ซื้อไก่มา15 บาทนะครับประหยัดไปละมือนึงรอดตายไปละตกมือละ ตกมือนึง25 บาทมันสวยกิน ไก่อีกบอเบิดอีก นะครับเป็นไง55 บาทแล้วก็ซื้อผงกะหรี่เพิ่มเป็น5 บาทซื้อพริกไทยป่นมา20 บาท เพราะเครื่องปรุงเขามีอยู่แล้วแล้วก็ซื้อไม่กลับไปซื้อวันนึงในเบิด23 บาท หนึ่งวัน100กินน้ำมันมื้อเท่านี้นะ100นะ คั่วให้มันสุกนะครับเราค่อยเติมน้ำ เดี๋ยวไก่มันจะคาวนะครับคั่วให้มันสุกลงไป นะครับผมคั่วสุกพอประมาณละเติมน้ำลงไปเลย แล้วก็ต้มให้มันสุกครับทีนี้นะ ไม่ต้องต้มโดนนะครับ เพราะว่าไก่มันมี ว่าน่าจะเหนียว เพราะไก่มันไม่เหนียวครับผม อะไรเลย นะ ต้มไปเรื่อยๆครับต้มไปเรื่อยให้เครื่องเทศมันออกมาเนี่ย เติมน้ำน้อยกว่าแม่มันน้อยกว่า สูตรเราโอ้ผงกะหรี่น้อยครับวะ ไม่นะมันบ่เหลืองบ่เหลืองบ่งาม กะปริมาณเอาละ เอาเบิ่งจากหน้าตาสีสันมันให้มัน ที่เราต้องการเหรอครับ ไม่มีสูตรอะไร นี่นะครับ อ่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆประมาณสัก 10 นาที โอเค สุดยอดสุดยอด นะครับ จานก็ไม่ได้ล้างนะครับเพราะว่าเป็นอาหารเก่าของ ชีวิตเด็กหอ โยยโยยกับกะเพรานะครับรวมกันนะครับเป็นโยยเสย นี่นะครับ เป็นไงเป็นไง หน้าตาเป็นยังไงครับ สักช็อตนะครับถ่ายรูปให้สักช็อตนะครับ โอเค ครับผม สูตรให้ตากล้อง บ่รู้เรื่องรู้ราว บ่รู้จัก แลนเลย ครับหลังจากที่เอาเฮ็ดเสร็จแล้วนะ แล้วก็ได้ อุ้ยน้ำพริกกะปิก็มีแทนที่เอาใส่หยุยนะครับ เห็นปะ ผิดพลาดแล้วเห็นปะ แต่มันก็ใส่ไปเลยครับเพราะมันมีมะนาวนะครับน้ำพริกมันใส่ไปตัดกัน นะครับหลังจากให้เสร็จแล้ว แล้วก็น้ำโอที่มาบูลลี่ว่า เมื่อเอิ้นเมียกินน้ำกินแต่โต นะ หยุดเลยนะน้ำโอหยุดเลยนะ เพราะเมียของมันย่านกล้อง มันคือจังแบบ เห็นกล้องคือจังแบบเห็นผีนี่แหละ ในกลุ่มเฮ็ดแต่ว่ากินไปก่อนแล้วนะครับ แม่บ้านเพิ่นกินไปก่อนแล้ว เพิ่นอดกินบ่ได้นะครับช่วงเฮ็ดเสร็จน้องก็กินเขาก่อนแล้วนะ ที่ทามากินพร้อมกันบ่ได้ครับนั่งข้างกันบ่ได้ เขาอันหัวมีแต่หูตัวน้อยๆนั่งข้างกันบ่ได้ นี่ครับจากชีวิตเด็กหอนะครับบานี้กลางดึกเด้อมันนี่ที่เสียบอลต่ออยู่ อาร์เซนอลอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลทั้งใจนะครับคืนนี้ แต่ว่าก็ยังบูลลี่หลายทีมนั้นข้างล่างก็เลย บ่ได้อยู่อันดับสูงๆก็เลยว่าแต่เขาซื้อไปเฝ้าถ้วยซื้อไปเฝ้าถ้วย ครับมากินข้าวกัน ข้าวเราก็หุงเองนะครับ ประหยัดประหยัด แล้วช่วงนี้สิ้นเดือนละ เงินเบิด อย่าลืมครับอย่าลืมครับฝากเผยเบิ้งคลิปนี้จบก็อย่าลืมวันที่27นะครับฝากเชียร์น้องโอหน่อยนะครับกับซุปเปอร์บอลนะครับโอ้มีหลายคู่มวย 27นะครับ ผมอยากจะขึ้นไปดูน้องโออยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีบัตรไหมครับผมตอนนี้ จะไปกับคุณครูพี่เก่งนะครับ กับแม่เสือสาวพี่บีมนะครับแล้วก็ลุงเอลนะครับผม เลยขี่รถไปเองนะครับเพื่อคอนเทนต์ของเรา กับน้ำพริกกะปิเข้ากันเลย ไม่หรอกเจ้าของชอบน้ำพริกกะปิ เมนูนี้นะครับ เป็นเมนูประจำอำเภอบ้านผือ เพราะว่าหลายคนนะครับที่เข้ามาแล้วที่เคยมากิน ทุกคนบอกว่ามัก เอื้นโยยนะครับโยยโยย ครับ อยากได้หุงข้าวอีกกลางดึกครับมื้อนี้ เดี๋ยว มื้ออื่นมาดูกันว่าชื่อเมนูอย่างนะครับ อยากกินอย่าง ถามอย่างบ่เคยลูก บ่คิดให้ลูกกินดีแค่
มันมีกินล่วงหน้าเนาะ ฮอดยามอยากก็เบิด
มีลูกก็ยาก แต่ว่ามีลูกก็ยังยากอยู่
คนงาม
สอนให้กินก็กินเขา ร่วมกันแบบ เพราะปกติไม่เคยเฮ็ดกินไง ผมมาผมก็ต้องประหยัดว่าเงินเบิด อย่าลืมนะครับฝากไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ลืมไปเที่ยวลาว
กดติดตามให้นะ ได้ถามหาแนวความครับเบิดละ กินหลายไปเลยครับมาอยู่นำต้องไปกินอยู่บ้านเขา อีเขียวอีเขียว ตั้งชื่อลูกไปแล้ว น้องข้าวหอม <laughs> ปวดหัวเลย ขออนุญาตกลับก่อนครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่ยาว เอานี่แหละครับผมเจอกันตั้งนี้นะครับบ๊ายบาย ครับ อย่าลืมครับฝากติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมจะไปเจออาหารเมนูใหม่ๆเดี๋ยวที่ลองให้พยายามให้เมนูใหม่ๆให้ไปเรื่อยๆแต่ตัวนี้คือเป็นเมนูเด็ด ขาดไม่ได้นะครับ ไปครับ ไปแล้ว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 